ฝนตกจ้า ฝนตกบรรยากาศจริงๆเลยนะคะ ได้ยินเสียงฝนกันไหมคะ สาวๆ เพื่อนๆทุกคน นี่ พัทยาจอมเทียนฝนตกนะคะ วันนี้นะ ฟ้าไม่เปิดนะคะ บรรยากาศสดๆเลยค่ะ ให้เพื่อนๆทุกคนดู ฝนตกค่ะ วันนี้ฝนตก ฟังเสียงฝนค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังออกไปทำงาน แล้วก็คนที่อยู่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็สามารถทำให้ประสบความสำเร็จได้ทั้งหมดค่ะ แม่เป็นกำลังใจให้นะคะ